กำลังมุ่งหน้าไปจุดเดียวกัน อ๋อเห็นละ เป้าหมายเดียวกัน
ในพื้นที่ก็ได้ทำพิธี จุดธูปเสียงทายนะครับ เพื่อขอโชคลาภนะครับ สำหรับงวดนี้นะฮะประจำวันที่ 17 มกราคมนะฮะ65 นะฮะ
ยินนิดเดียว มาไปเลย
109ครับ
อ๋อเลขที่ได้109ไหนตรงไหน 109
นี่ศูนย์ไงนี่ศูนย์
คุณสิริฟาร์มมาทำหวยหนึ่ง
นั่นเกพอดี
เนี่ยคล้าย
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะแบบเนี้ย
ไม่เคย
เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคย แต่ก่อนเดินมาตีหนู
ไหนที่มันมีหัวมันหัวโผล่นี่
นี่
เดา
เหยียบหางพญานาค
คุณเจ้าดีสับวันหรือตายใหญ่
หลังจากชาวบ้านในละแวก พบเห็นนะฮะ อะไรสักอย่างครับเป็นสิ่งลี้ลับอยู่ในบริเวณนี้ฮะ ก่อนจะพบเป็นต้นสะเดาที่มีลักษณะคล้ายพญานาคนะครับ ลำต้นจะมีสองกิ่งฮะงอจากล่างขึ้นบน แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้
ก็บ้าน
แล้วก็ไป
ตอนที่เอาวัวเก็บ ตอนที่เราจะดึงมาก็เห็น
ได้แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวพอมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น อีกกิ่ง
แต่ คุณเจ้าโมตังอ้อให้
ได้เอาแป้งมาไหม
แป้งอยู่ในรถในกระเป๋า
ผม แล้วแต่คนจะเห็นนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
357ต้นหนู
493
493 นะครับผม ข้างบนตรงนี้อาจจะเป็นเลข4แต่มันหลุดเมื่อกี้นะฮะ ตรงเส้นเลข4นะฮะ493 ครับผม เอายาย วันนี้ยายมาทำอะไรครับ
ยายมา ขอเลข
ขอเลขต้นสะเดาใช่ไหมฮะ
ต้นสะเดา ต้นสะเดาประหลาด
ที่มี
มีรูปเหมือนพญานาค
อ๋อ ชาวบ้านในละแวกเขาก็มีความเชื่อว่า ตรงนี้ก็คือพญานาคมาสิงสถิตอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
จึงมาทำพิธีโดยมีขันห้าเทียนธูปใช่ไหมฮะ
จึงมาทำพิธี
น้ำแดง
จ้า
ได้เลขอะไรวันนี้ได้เลขอะไร
ได้เลขไอ้34กับ9อะไรนี่
493
493
อ๋อตามทูบเลยเนาะอ๋อนี่ตามทูบเลยเนาะ
จ้าตามธูป จ้า
โอเค
493
493นะครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับผมครับขอสัมภาษณ์ชื่อนะฮะชื่ออะไรฮะ
จ้า
อ๋อครับผมชื่อลิขิตจารัตน์ครับผม
เป็นคนมาทำอะไรตรงนี้ถึงได้เจอฮะ
อ๋อผมมารับจ้างไถนาแถวนี้แหละครับหมู่บ้านโคกครุฑก็เลย เอะใจว่าเอ๊ะนี่ต้นอะไรครับไอ้มันแปลกๆนะเกิดมาไม่เคยเห็นก็เลย แวะมาดูก็เห็นมันแปลกมันแปลกๆดีครับ
ตอนแรกที่เราเห็นอ่ะเราจินตนาการไปถึงอะไร
พญานาคครับผม
อ๋อมันมีลักษณะคล้ายพญานาคใช่ไหม
ใช่ครับมันก็คล้ายๆอยู่ครับ
มันมีจุดเด่นก็คือมันเป็นยังไงแบนเหรอมันมีลักษณะยังไง
มันเป็นแบนๆทรงเหลี่ยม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 ขึ้นไปนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นรูปเหมือนปากแล้วก็จะมีทรงเหมือนหัวครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อทีนี้เราไปบอกใครต่อทีนี้
ก็บอกให้ชาวบ้านรับฟังนะครับแล้วก็ติดต่อไอ้ผู้สื่อข่าวให้มาดูครับผม
อืม ผู้สื่อข่าว อ๋อ
ว่ามันแปลกยังไงครับ
แล้วเรามีความเชื่อไหมเกี่ยวกับ พญานาคหรือว่าความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับตรงเนี้ย
ผม ก็มีความเชื่อส่วนนี้อยู่นะครับ ครับผม
เห็นว่าชาวบ้านในละแวกอ่ะเคยพบเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่แถวนี้จริงไหมฮะ
จริงครับเฉพาะป่าข้างล่างข้างหลังนี้ครับผม
อ๋อเห็นว่าตรงนี้เป็นที่เก่าแก่เป็นป่าช้าอะไรเมื่อก่อนใช่ไหมฮะ
เป็นป่าตั้งแต่ยุค สมัยแต่ก่อนครับของคุณตาคุณยายนะครับ
อืม
ครับป่าข้างหลังนะครับ
แล้ววันนี้เรามาทำพิธีนี้เราได้เลขอะไรกัน
ผมครับที่จุดธูปเมื่อกี้ดูก็ได้ ไอ้439ครับ
อ๋อ439แล้วเอา
493ครับ
แล้วแป้งไปทานละฮะได้เลขอะไร
ได้34ครับผม
อ๋อ34มั่นใจไหมว่าจะได้โชคได้ลาภงวดนี้
มั่นใจครับ
อ๋อครับจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ซื้อใบเดียวครับ
ครับ